หนังสือ สร้างตัว ไชยวัฒน์เขียนจาก Making the Most of Your Life ของ Morgan และ Webb ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธชัยดี บทที่ 14 จำอะไรและจำอย่างไร คนที่จำเก่ง นายชอนซีเดปิวได้เล่าไว้ว่า นายเวมส์เบรนช่างมีความจำวิเศษเหลือเกิน หลังจากที่ได้แนะนำใครๆให้รู้จักแล้วตั้ง 20 ปี เขาก็ยังคงจำได้ว่าเขาได้พบบุคคลผู้นั้นครั้งแรกที่ไหน ทั้งจำชื่อได้ถูกต้องด้วย เล่ากันว่าแม้จะไม่เคยพบกันมานานตั้ง 20 ปี พอได้พบกันใหม่ เขาก็ยังสามารถระลึกได้ว่าครั้งสุดท้ายเขาได้สนทนากันถึงเรื่องอะไรได้เล็กๆน้อยๆ เขาจะสัมผัสมือกับชาวนาผู้เฒ่าและจำม้าขาวของชาวนาผู้นั้นได้ คราวหนึ่งมีรถม้าคันหนึ่งขับมาแต่ไกล เบรนบอกกับเพื่อนว่าเขาไม่เคยได้พบคนผู้นั่งอยู่บนรถม้านั้นมานานถึง 27 ปีแล้ว และเขาต้องเสียเวลานึกชื่อชายคนนั้นอยู่นาน2 นาทีครึ่งก็นึกได้ นายแอลสมิธ ก็ปรากฏว่ามีความจำวิเศษเลิศล้นสามัญชน เขาจำข้อเท็จจริงต่างๆ ตัวเลขต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ชวนหัวต่างๆ และชื่อบุคคลสำคัญ และสถานที่ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ และจำได้เท่ากับหนังสือเล่มขนาดใหญ่ๆทีเดียว เขาจำได้กระทั่งเพลงที่เขาชอบที่สุดตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และสามารถร้องได้เสียด้วย คนที่สามารถมีความจำวิเศษเช่นนั้น ย่อมเป็นประโยชน์ต่อเขาและมีคุณค่าเหนือคนอื่นๆมากมาย เรามักจะเข้าใจว่าผู้มีความจำดี มักจะเป็นผู้ที่ได้รับพรสวรรค์มาแต่กำเนิด เราก็เลยละเลยต่อการฝึกหัดหรือฝึกฝนเสียเลยทีเดียว ความจริงความจำเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนได้ และสามารถทำสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีเด่นขึ้นอีกได้ เคล็ดลับของการมีความจำดี จึงไม่ได้อยู่ที่การอิจฉาริษยาต่อผู้ได้รับพรสวรรค์หากแต่อยู่ที่วิธีรู้จักเลือกคัดสิ่งที่พึงจดจำ และรู้จักกฎเกณฑ์ของการจำบ้าง ก็จะทำให้ความจำของเราที่มีอยู่แล้วเจริญขึ้นได้ อย่าโทษตนเองหรือถือเป็นเรื่องขออภัยในการที่ท่านมีความจำเลว จงนำเอาวิธีการฝึกฝนความจำมาใช้เนืองๆ และท่านจะรู้สึกด้วยตนเองว่าท่านมีความจำดีขึ้นอย่างน่าประหลาดทีเดียว เคล็ดของความจำดีมีดังต่อไปนี้ 1. สิ่งสำคัญประการแรกที่สุด ในการที่จะจำอะไรได้ง่าย ก็คือจงสนใจในสิ่งซึ่งท่านปรารถนาจะจำ เบลนสามารถจำชื่อคนได้ ก็เพราะเขาสนใจในคน เขาชอบคนเหล่านั้น เขาไม่ได้ใช้กลอุบายอย่างไรในการจำ แต่กระหายที่จะใคร่รู้จักคนเหล่านั้น ให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ แอลสมิธจำสิ่งต่างๆได้มากมายหลายอย่าง เพราะเขาสนใจใคร่รู้ในสิ่งต่างๆ ที่อยู่โดยรอบตัวเขา โรสเวลล์มีความสามารถอย่างน่ามหัศจรรย์ในการจำชื่อคนได้แม่นยำ ก็เพราะเขาสนใจต่อคน และยินดีที่จะคบหาสมาคมกับคนทั่วๆไป กล่าวกันว่าในท่ามกลางหมู่คนจำนวนพันหมื่น เขาจะมองเห็นใบหน้าที่เคยชิน และร้องทักอย่างดีอกดีใจ แม้เจ้าของใบหน้านั้น เขาจะเคยพบแม้เพียงครั้งสองครั้งก็ตาม นายเจมส์เจฮิล ผู้มีความจำเป็นอย่างดีเลิศคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ได้กล่าวว่า สิ่งที่เรามีความสนใจอยู่นั้น เรามักจะจำได้ง่าย จงสนใจในสิ่งที่ท่านต้องการจำเถิด แล้วท่านจะไม่ต้องกังวลต่อการที่จะจำสิ่งเหล่านั้นเลย จงเข้าใจสิ่งที่ท่านประสงค์จะจำ นายวอนสเตอร์ กิฟฟอร์ด ประธานกรรมการบริษัทโทรศัพท์และโทรเลขอเมริกา เป็นผู้มีความจำดีเลิศคนหนึ่ง เขาใช้ความจำพิเศษของเขานี้เอง ช่วยให้จบการศึกษาในมหาวิทยาลัยได้เพียง3 ปี เพื่อนของเขาพากันถามว่า กิฟฟอร์ด เธอคงดูหนังสืออยู่ตลอดเวลาสินะ ขณะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะ กิฟฟอร์ดตอบว่า เปล่าเลย งั้นแกทำไมถึงสอบไล่ได้ง่ายได้เช่นนั้นเล่า กิฟฟอร์ดตอบว่า เพราะฉันไม่พยายามจำรายละเอียดที่ไม่สลักสำคัญไว้มากมายนะสิ ฉันพยายามเข้าใจข้อเท็จจริงสำคัญซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อฉันในคราวสอบไล่เท่านั้น ถ้าฉันเข้าใจ ฉันก็จำได้ ฉันมีความจำไม่ดีอะไรดอก เมื่อฉันอยู่โรงเรียน ฉันจำสูตรคูณก็ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าฉันเข้าใจหลักของปัญหาอันใดอันหนึ่งในวิชาเลข หรือความหมายของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์แล้ว ฉันก็ไม่เคยลืมเลย การเข้าใจข้อเท็จจริงย่อมจะช่วยในการจำ ได้เป็นวิธีเดียวที่ทำให้ข้อเท็จจริงนั้นๆมีประโยชน์ คนบางคนอาจจำข้อเท็จจริงได้ตั้ง108อย่าง แต่จะมีประโยชน์อะไร ถ้าหากเขาไม่เข้าใจข้อเท็จจริงนั้นๆเสียเลย แต่เราสามารถจะเข้าใจในสิ่งต่างๆได้อย่างไร ข้อนี้ตอบได้ว่าง่ายนิดเดียว เราจะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ ก็โดยคิดดูว่าสิ่งนั้นๆมีความสัมพันธ์กับอะไรบ้าง สิ่งที่พึงจดจำนั้นจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อมันมีความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆมากมายหลายอย่างเท่านั้น จงเสาะหาความสัมพันธ์เหล่านี้ นั่นแหละ จะเป็นวิธีประเสริฐที่ช่วยให้ท่านสามารถจำได้เป็นอย่างดี จงเป็นคนช่างสังเกต 3. จงสังเกตลักษณะต่างๆของสิ่งที่ปรารถนาจะจำให้ละเอียดถี่ถ้วน ท่านยิ่งเห็นความละเอียดของสิ่งนั้นมากเพียงไรท่านก็จะสามารถระลึกถึงสิ่งนั้นๆได้ง่ายขึ้นเพียงนั้น นายเอเอสกันผู้อำนวยการบริษัทขนส่งที่สำคัญแห่งหนึ่งเป็นผู้มีความจำอันดีเลิศเหมือนกันเมื่อมีผู้ใดไปถามเขาว่าเหตุไรเขาจึงมีความจำดีเลิศเช่นนั้นเขาจะขยายเคล็ดลับของเขาให้ฟังซึ่งแตกต่างกับเคล็ดลับของคนอื่นที่กล่าวมาแล้วว่า เมื่อเราอายุได้เพียง6 ขวบเท่านั้นคุณแม่ก็เริ่มสอนให้รู้จักเป็นคนช่างสังเกตและช่างจำแล้วถ้าเราไปเที่ยวปิกนิกหรือไปซื้อของตามห้างร้านหรือเพียงแต่เดินไปตามถนนแล้วก็กลับแม่จะต้องให้เราเล่าให้ท่านฟังทีเดียวว่าเราได้ไปเห็นอะไรมาบ้างเช่นเราพบใครบ้างแต่งตัวอย่างไรเขาพูดอะไรและทำอะไรเราพบเขาที่ไหนและพบกันอย่างไรเป็นต้น คุณแม่จะสอนว่าเมื่อเราถูกแนะนำให้รู้จักกับใครก็ตาม จงพยายามนึกว่าคนคนนี้เหมือนกับใครที่เราเคยรู้จักมาแล้วเพื่อจะได้นำเอาคนคนนี้ไปสัมพันธ์ไว้กับคนที่เรารู้จักแล้วจงมองดูตาผู้นั้นตรงๆและจงดูลักษณะพิเศษของใบหน้านั้นๆไว้และเมื่อได้รับคำแนะนำให้รู้จักชื่อจงท่องชื่อนั้นซ้ำหลายๆครั้งจนขึ้นใจ ผลจากการที่ได้รับการฝึกฝนจากคุณแม่มาตั้งแต่เล็กทำให้ฉันสามารถจำใบหน้าและผู้ที่ผ่านไปได้ทุกคน ถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเข้ามาในที่ทำงานของฉันในราวอีกสักเดือนหรือ2 เดือนข้างหน้าฉันจะสามารถบอกเขาได้ทีเดียวว่าฉันเคยเห็นเขาที่ไหนเมื่อไรและในเหตุการณ์อย่างไรจงลืมตาอยู่เสมอจงมองสิ่งต่างๆให้ละเอียดและท่านจะสามารถจำได้แต่ถ้าท่านไม่ดูท่านจะจำไม่ได้เป็นอันขาด ธรรมชาติสร้างตามาให้ดูฉะนั้นจงใช้มันให้เป็นประโยชน์แทนที่จะพยายามจำ จงพยายามดูและสังเกตท่านจะสามารถจำได้เอง เมื่อท่านดูท่านจะเกิดความสนใจท่านจะรู้สึกว่าท่านเข้าใจสิ่งนั้นๆดียิ่งขึ้น ถ้าท่านจะปลูกสร้างความจำที่ดีท่านจะต้องเริ่มมาตั้งแต่รากฐานและปลูกสร้างให้สูงขึ้นท่านจะเริ่มสร้างแต่ยอดลงมาสู่รากฐานหาได้ไหมการสังเกตเป็นรากฐานของความจำถ้าท่านขาดเสียซึ่งการสังเกตก็ป่วยการที่จะคิดฝึกนิสัยจำ พนักงานต้อนรับรู้จักชื่อคนตั้งพันชื่อหลุยส์ดอนเสมียนต้อนรับของบริษัทไวท์มอเตอร์เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในการที่จำชื่อคนได้ตั้งหมื่นชื่อ คนที่จากเข้าไปอยู่ในดงพงไพรจนผิวกร้านเป็นเวลานานตั้ง25 ปี ถ้าให้โอกาสดอนเพียงครึ่งนาทีเขาจะเรียกชื่อได้ถูกต้องทันที เคล็ดลับในการจำของเขามีอย่างไรโปรดอ่านจากถ้อยคำของเขาเองดังต่อไปนี้ อาชีพแรกๆของข้าพเจ้าก็คือทำงานขายของอยู่ในร้านค้าแห่งหนึ่งในเมืองคลีแลนด์ วันหนึ่งหนึ่งข้าพเจ้าต้องเสาะหารองเท้าให้เหมาะกับเท้าขนาดต่างๆหลายสิบคู่ มีลูกค้าประจำมาติดต่อเสมอแต่ข้าพเจ้าไม่เคยรู้จักชื่อเขาเลย วันหนึ่งข้าพเจ้าออกไปหาซื้อสมุดมาเล่มหนึ่งพอลูกค้าประจำเข้ามาข้าพเจ้าก็จดชื่อของเขาลงไว้ในสมุดเล่มนี้ พร้อมทั้งขนาดรูปร่างราคาของรองเท้าและอื่นๆเท่าที่เห็นควร ข้าพเจ้าสัญญากับตัวเองว่าจะต้องจำชายคนนี้ให้ได้ในเมื่อเขาเข้ามาในร้านคราวต่อไป และเพื่อที่จะให้เป็นที่เชื่อมั่นยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าจึงต้องมองเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ต่อจากนั้นมาข้าพเจ้าก็พยายามจดจำลักษณะอันผิดแผกของบุคคลนั้นๆไว้โดยพยายามนำเอาความแตกต่างนั้นเองเชื่อมโยงเข้ากับชื่อฉะนั้นเมื่อข้าพเจ้าได้เห็นลักษณะที่ผิดแผกนี้อีกมันก็ทำให้ข้าพเจ้านึกชื่อคนนั้นออกทันทีและในทางตรงข้ามชื่อของคนคนนั้นก็ทำให้ข้าพเจ้า นึกได้ถึงรายการต่างๆ ที่ได้เคยบันทึกไว้ในสมุด และซึ่งข้าพเจ้าได้ใช้ความระมัดระวังจดจำไว้เป็นอย่างดีที่สุด ข้าพเจ้าปฏิบัติมาดังนี้เป็นเวลานานถึง17ปีในชั้นแรกก็ดูยากมากต่อมาก็ค่อยง่ายเข้าง่ายเข้าทุกที ด้วยเหตุที่ข้าพเจ้าได้ฝึกฝนตาของข้าพเจ้าให้สังเกตความผิดแผกของบุคคลแต่ละคนไว้เสมอฉะนั้นเพียงแต่ชำเลืองแวบเดียวข้าพเจ้าก็สังเกตได้การฝึกความจำไว้เป็นปกติสม่ำเสมอนั่นเองทำให้ข้าพเจ้าต้องพึ่งสมุดบัญชีของข้าพเจ้าน้อยลงเป็นลำดับกระทั่งในที่สุดข้าพเจ้าก็สามารถจำได้โดยไม่ต้องพึ่งสมุดเลย ความผิดแผกของคนเรานั้นมีต่างๆกันเช่นบางคนพูดแปร่งพูดเพี้ยนบางคนไหลห่อบางคนสังเกตได้จากการเดินคนเราทุกคนต่างมีความผิดแผกกันเสมออันทำให้เราแต่ละคนแตกต่างกันเป็นรายบุคคล ขอจงทนความลำบากในการแสวงหาความผิดแผกนี้ให้ได้เถิด ท่านจะลืมบุคคลผู้นั้นไม่ได้ง่ายๆเลยจากคำของดอนที่กล่าวมาแล้วนี้ทำให้เรานำมาเป็นข้อแนะนำได้ว่าแต่ละคราวที่ท่านได้พบบุคคลหนึ่งบุคคลใด จงพยายามค้นหาความผิดแผกของบุคคลนั้นเพิ่มขึ้นจากที่ท่านได้เคยสังเกตมาแล้วในครั้งก่อนเสมอ จงแสวงหาสิ่งใหม่ๆแทนที่จะยึดมั่นอยู่แต่ลักษณะง่ายๆอย่างเดิมเท่านั้น ถ้าในการพบครั้งแรกท่านสังเกตเห็นว่าชายผู้นั้นมีจมูกงุ้มงอในการพบครั้งต่อๆไปก็จงสังเกตว่าเขาพูดลงสำเนียงท้ายประโยคอย่างไร ในขณะเดินเขาแกว่งแขนแปลกประหลาดอย่างไร เมื่อเวลายิ้มเขาห่อริมฝีปากอย่างไรเมื่อเวลาคิดเขาทำคิ้วย่นอย่างไร กางเกงของเขารีดเรียบเสมอหรือไม่ หูเขากางมากกว่าบุคคลธรรมดาอย่างไร และลักษณะอื่น ที่ทำนองเดียวกัน ลักษณะเหล่านี้ท่านไม่ควรจะสังเกตแต่ละอย่างตามลำพัง แต่ควรจะนำมาคลุกเคล้าระคนปนกันเป็นบุคคลหนึ่ง ซึ่งท่านจะนำไปปะปนกับคนอื่นไม่ได้ จงพยายามทำดังกล่าวเสมอเถิด ท่านจะรู้สึกว่าบุคคลทั่วๆไปนั้นเป็นที่สบใจของเรามากมาย และท่านจะรู้สึกชื่นชมยินดีด้วย นอกจากนี้จงอย่าศึกษาบุคคลโดยความคิดที่จะวิจารณ์เขา แต่จงศึกษาเพื่อที่จะชอบพอรักใคร่เขาให้มากขึ้น เมื่อจะจดจำสิ่งใดๆ ก็จงใช้แผนการอย่างเดียวกับที่กล่าวมานี้ แผนการนี้จะเป็นประโยชน์ไม่เฉพาะการจำบุคคลเท่านั้น แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อการจำสิ่งต่างๆอีกด้วย ถ้าท่านเรียนกวีนิพนธ์ ก็จงหาคำแปลใหม่ๆในบทนิพนธ์นั้นทุกคราวที่ท่านท่องซ้ำ ถ้าหากเป็นกฎทางเลขคณิต ก็จงศึกษาผลใหม่ๆทุกคราวที่นำกฎนั้นไปใช้ ในวงการค้า ก็พยายามแสวงหาวิธีการใหม่ๆ ไม่มีวิธีใดดีกว่าวิธีที่ว่านี้ อันจะเป็นเครื่องกันมิให้ท่านกลายเป็นคนหัวเก่าได้ คนหัวเก่านั้นจะยึดตำรับไว้ 2-3 ชิ้น และก็ไม่นำพาต่อความสัมพันธ์ใหม่ๆใดๆเลย ขอให้เชื่อเถิดว่าการปฏิบัติใดจะเหมือนกับการปฏิบัติมาในครั้งก่อนไม่มีผิดเพี้ยนนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นจงอย่ายอมยึดมั่นอยู่แต่ในของเก่าแต่อย่างเดียว ภรรยาสอนสามีให้จำ 4. จงพูดหรือปฏิบัติเกี่ยวกับสิ่งที่เราปรารถนาจำเสมอ ความจริงมีอยู่ว่าเราจำสิ่งที่เราจำได้ดีกว่าสิ่งที่เราคิดถึงเท่านั้น นายจอห์นดีร็อกกี้เฟลเลอร์กล่าวว่า เขาจะทำสิ่งที่เขาต้องการจำอย่างจริงจังนั้นซ้ำๆซากๆหลายต่อหลายครั้ง นายอับราฮัมลินคอล์นใช้วิธีอ่านสิ่งที่เขาต้องการจำอย่างยิ่งนั้นกับตนเอง สิ่งที่เราทำหรือพูดถึงจะฝังอยู่ในจิตใจของเรามั่นคงกว่าสิ่งที่เราเพียงแต่คิดถึงเท่านั้น ถ้าหากท่านจำต้องพูดให้ตนเองได้ยินคนเดียว ก็จงทำตามลำพัง แต่หากท่านหาผู้ที่สนใจฟังพอ ก็จงพูดให้ผู้นั้นฟัง เทอร์โลวิท นักหนังสือพิมพ์ผู้มีชื่อ และเป็นผู้นำทางการเมืองที่สำคัญคนหนึ่ง ได้พบว่าภรรยาของเขาสามารถช่วยให้เขาจำสิ่งใดๆได้ โดยการฟังเขาพูดให้ฟัง เขากล่าวว่าแต่เดิมเขาไม่อาจจำอะไรได้เลย วันเดือนปีก็ดี ชื่อคนก็ดี การนัดหมายก็ดี หน้าก็ดี สูญไปจากความจำของเขาหมดสิ้น เขาเริ่มฝึกฝนความจำของเขาโดยการนั่งลงตามลำพังเป็นเวลาราวๆ15 นาทีทุกๆเวลาค่ำ และพยายามทบทวนเหตุการณ์ที่เขาได้ประสบมาในวันนั้น หลังจากที่เขาได้ทำเช่นนี้มาชั่วระยะเวลาหนึ่ง ภรรยาของเขาก็บอกกับเขาว่า เหตุไรเธอจึงไม่เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฉันฟัง แทนที่จะมานั่งนึกกับตนเองตามลำพังเล่า การทำเช่นนี้คงสนุกกว่าและความสนใจของดิฉันในเหตุการณ์นั้นๆคงจะช่วยให้เธอจำได้แม่นยำขึ้นเมื่อได้ฟังความคิดเห็นของภรรยาดังนี้เขาก็ลงมือปฏิบัติตามโดยเล่าให้ภรรยาของเขาฟังและเขาคงปฏิบัติอยู่สืบมาเป็นเวลานานถึง50 ปีก่อนจะไปพักผ่อนทุกคืนเขาจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันให้ภรรยาฟังทุกประการเช่นว่าเมื่อเช้าเขาใช้จานอะไรใส่อาหาร อาหารกลางวันและน้ำชาเขาได้พบใครและบุคคลผู้นั้นพูดว่ากระไรกับเขาบ้างเขียนบทนำลงในหนังสือพิมพ์ว่ากระไรบ้างด้วยประการดังนี้เขาก็สามารถจะจดจำสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี 5. ใช้สมุดพกช่วยบันทึกความจำในโอกาสที่พึงจะทำได้ ในบางวันเราอาจมีสิ่งเล็กๆน้อยๆหลายอย่างซึ่งถ้าหากเราจะต้องจดจำสิ่งเหล่านี้จนหมดสิ้นแล้วเราก็คงไม่มีเวลาไปจดจำสิ่งสำคัญๆได้ ท่านผู้อ่านบางคนคงจะต้องเป็นกังวลที่จะต้องจดจำว่าวันนี้จะต้องซื้อมีดโกนหนวดซื้อขนมหวานๆไปฝากเด็กซื้อดอกไม้ไปฝากภรรยาบูชาพระ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ทำความยุ่งใจให้แก่เราพิลึกและแทนที่เราจะใช้สมองไปจดจำสิ่งสำคัญๆเราต้องใช้ไปในสิ่งที่ไร้สาระ ทั้งนี้แปลว่าเราได้ใช้สมรรถภาพของเราให้สิ้นเปลืองไปเสียเปล่า ชายผู้หนึ่งสามารถทำให้เป็นที่ชื่นชอบของภรรยาของเขาด้วยการแสดงว่ามีความคิดเป็นเอกมีความจำเป็นเลิศทุกรอบวันเกิดเขาจะทำให้เป็นที่แปลกใจของภรรยาด้วยการหาสิ่งของหรือของขวัญเล็กๆน้อยๆซึ่งภรรยาเคยปรารภหรือบ่นอยากได้ถ้าเป็นวันปกติ เขาก็จะซื้อตั๋วละครหรือภาพยนตร์ที่เธอเคยปรารภว่าอยากจะดูหรือของเล็กๆน้อยๆประจำบ้านที่เธอบ่นใคร่จะได้มาให้เสมอ การที่เขามีความสามารถในการจำเป็นอย่างดีเช่นนี้ก็เพราะเขามีสมุดเล็กๆติดกระเป๋าเป็นประจำเมื่อมีสิ่งใดสะกิดหัวใจเขาก็จะบันทึกลงไว้ เขาไม่ต้องสิ้นเปลืองกำลังสมองหรือเปลืองเวลาในการที่ต้องพยายามจดจำสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ และเขาก็ไม่ต้องกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกเสียใจว่าลืมอย่างโน้นลืมอย่างนี้เลย มาเชลฟิลใช้วิธีเดียวกันนี้เกี่ยวกับการค้าของเขาและบันทึกกิจการต่างๆล่วงหน้าไว้ตั้งหลายๆสัปดาห์กระทั่งเมื่อถึงวันนั้นๆเข้าบันทึกที่เขาทำไว้ก็จะช่วยแนะให้เขานึกถึงกิจการที่จะทำขึ้นมาได้อเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบล มีนิสัยจดหัวข้อสิ่งที่เขาปรารถนาจะจดจำลงบนเศษกระดาษชิ้นเล็กๆซึ่งเขาเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อนอกเสมอ เฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์เมอร์ ต้องการจดจำความคิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทันด่วนเขาจะหยิบเศษกระดาษมาสักชิ้นหนึ่งแล้วก็เขียนลงไปเป็นรหัสลับที่รู้เฉพาะตนเอง ท่านลอยยอดนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งของอังกฤษ จะมีสมุดพกติดตัวไว้เสมอ เมื่อเกิดความคิดอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นในขณะพูดกันก็ดี หรือในขณะครุ่นคิดอยู่ก็ดี เขาจะบันทึกลงทันที แอลสมิธผู้มีชื่อว่ามีความจำเป็นเลิศ จะมีสมุดเล่มหนึ่งสำหรับคัดข้อความซึ่งเป็นที่สนใจของเขาจากหนังสือพิมพ์หรือแมกกาซีนต่างๆปิดลงไว้ อัลเบิร์ต บรังเกอร์ ประธานกรรมการบริษัทแห่งหนึ่ง มีชื่อเสียงในทางการเขียนเรื่องต่างๆได้อย่างไม่รู้จักจบสิ้น เพื่อนของเขาพากันประหลาดใจที่เขาสามารถจะจดจำเรื่องต่างๆได้อย่างมากมาย กระทั่งเขาเปิดเผยความจริงขึ้นว่า เขาได้ทำสารบัญเรื่องของเขาไว้อย่างละเอียด เขาได้เก็บเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไว้เป็นเวลานานหลายปี เมื่อเขาจะเดินทางไปแสดงสุนทรพจน์ณที่ใด เขาก็จะเปิดบัญชีเรื่องเหล่านั้นขึ้น และหยิบเอาเรื่องเหล่านี้ 2-3 เรื่องใส่กระเป๋าติดตัวไปด้วย การปฏิบัติต่างๆของคนที่กล่าวมานี้ เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าเราควรจะมีวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่ง บันทึกสิ่งต่างๆที่เราปรารถนาจะจำไว้ วิธีบันทึกสิ่งต่างๆไว้นี้ย่อมมีคุณค่าเป็นอันมาก บันทึกนี้ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเครื่องเตือนใจ และช่วยปลดเปลื้องความวิตกกังวลต่อการที่จะลืม และทำให้จิตใจปลอดโปร่งสำหรับที่จะจดจำสิ่งสำคัญสำคัญอย่างอื่น 6. จงทำให้สิ่งนั้นๆเป็นที่พึงปรารถนา ถ้าหากท่านต้องการจะจดจำ โดยปกติเรามักจะลืมสิ่งที่ไม่น่านิยมชมชื่นที่ผ่านๆมาแล้ว และจำได้เฉพาะสิ่งที่น่ารื่นรม นายแพทย์ผู้หนึ่งกล่าวว่า เขาเคยสังเกตว่า เขามักจะลืมการนัดหมายกับคนไข้ที่เขาไม่สู้สนใจเสมอ และถ้าหากบังเอิญในชั่วโมงนัดหมายนั้น มีผู้ใดโทรศัพท์มาเชิญให้ไปดูไข้ที่เขาสนใจ เขาก็มักจะยอมรับไปทันที โดยลืมคนไข้รายที่เขาไม่สนใจเสียสนิท รัสเซล คอนเวล ได้พบปะสัมภาษณ์กับจอห์นวานาเมเกอร์ชั่วระยะเวลาอันสั้น แล้วก็ไม่เคยได้พบปะเขาเป็นเวลานานถึง10 ปี ในการพบปะครั้งที่สอง วานาเมเกอร์ขึ้นไปยืนบนเวทีจะแสดงปาฐกถา เขาเหลือบพบนักหนังสือพิมพ์หนุ่มน้อยผู้นั้นเข้า เขาก็เอื้อมมือลงไปสัมผัสกับคอนเวลทันที การที่วานาเมเกอร์มีความจำดีเช่นนี้ ก็เพราะความมีไมตรีจิตของเขา เขาชอบผู้สื่อข่าวหนุ่มผู้นี้อย่างจริงใจ เขาจึงจำได้อย่างไม่มีวันลืม เราจะสังเกตได้ว่า เราโดยมากจำบุคคลที่เราสนใจได้แม่นยำนัก สมมติว่านายอะไรคนหนึ่งที่เราไม่เคยได้ยินชื่อเลย มาสัญญาว่าจะให้เงินเราสัก1,000 บาท ถ้าหากว่าเราจำเขาได้ตามถนนหนทางในคราวต่อไป ในกรณีเช่นนี้จะเห็นว่าท่านจะไม่ต้องฝืนใจจำเลย ท่านจะพิจารณาดูตาหูจมูกเท้าของเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ท่านจะพิจารณาเขาอย่างจริงจังตั้งแต่หัวไปจดเท้าและท่านจะท่องชื่อของเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกจนขึ้นใจและท่านก็จะไปคอยเฝ้าดูเขาตามถนนและถ้าเขาปรากฏตัวขึ้นท่านจะตรงรี่ไปที่เขา เพื่อทวงเงิน1,000 บาทนั้นทันที การที่ท่านสนใจกับนายอะไรคนนั้นอย่างเหลือเกินก็เพราะท่านคิดว่ามันเป็นผลประโยชน์แก่ท่านที่จะทำเช่นนั้นนี่แหละ จึงเป็นเครื่องอธิบายข้อเท็จจริงว่าเหตุไรเราโดยมากจึงลืมบุคคลส่วนมากที่เราพบเสียแทบหมด เราโดยมากคิดเห็นแก่ตัวเองกระทั่งขาดความสนใจในผู้อื่นเราสนใจต่อการที่จะแสดงตัวของเราเองมากเกินไปกระทั่งลืมสังเกตผู้อื่นถ้าท่านต้องการจำบุคคลท่านก็ต้องสร้างความสนใจในบุคคลนั้นขึ้น กฎเกณฑ์แห่งการจำสิ่งต่างๆนั้นพอสรุปได้ว่าเราจำสิ่งที่เราต้องการจำสิ่งที่อยู่ในความสนใจของเราหรือในสิ่งที่เราชอบส่วนกฎอื่นๆนั้นจะตามมาหลังกฎที่กล่าวมาแล้วอีกชั้นหนึ่งพึงจำไว้ว่ากฎอันเป็นแม่บทนี้ง่ายมาก จึงควรศึกษาให้เข้าใจและใช้อยู่เสมอทุกเวลา ข้อพึงจำในบทนี้มีดังต่อไปนี้ 1. จงสนใจในสิ่งต่างๆที่ท่านปรารถนาจะจำ 2. จงเข้าใจสิ่งที่ท่านประสงค์จะจำ ความเข้าใจเกิดมาจากการสอดแสวงหาความสัมพันธ์กันความเหมือนกันและความแตกต่างกัน 3. จงสังเกตลักษณะของสิ่งที่ท่านปรารถนาจะจำให้ละเอียดถี่ถ้วนท่านยิ่งเห็นรายละเอียดมากเพียงไรท่านก็จะสามารถระลึกได้มากเพียงนั้น จงลืมตาดูสิ่งต่างๆอยู่เสมอ 4. จงพูดหรือทำต่อสิ่งที่ท่านต้องการจำ เราจำสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าสิ่งที่เราคิดเฉยๆเท่านั้น 5. จงใช้การบันทึกลงในสมุดบันทึกเป็นการช่วยความจำของท่านทุกคราวที่จะทำได้ 6. จงทำสิ่งต่างๆให้เป็นที่พึงปรารถนาถ้าหากว่าท่านปรารถนาจะจำเรามักจะลืมสิ่งที่ผ่านมาแล้วในลักษณะที่ไม่งดงามเสียง่ายๆและจำได้เฉพาะสิ่งที่งดงามที่น่าอภิรมย์เท่านั้น จบบทที่ 14